ชอบคนที่นอนหลับหรือว่าหมดสติอยู่ somnophilia คืออะไร เกิดจากอะไร และมีโอกาสไหมครับ ถ้ามีรสนิยมแบบนี้จะมีความสุขกับรสนิยมได้โดยที่ไม่กระทบต่อใคร ถ้าชอบบางอย่างไม่เป็นไรนะครับ อย่างเช่นชอบอาหาร แต่บางอย่างเช่นชอบกางเกงในชอบผมเนี่ยอาจจะผิดกฎหมายในรูปแบบอื่น เช่นไปขโมยกางเกงใน ไปบังคับคนอื่นตัดผมนั้นตรงนี้เราต้องมาดูในแต่ละรายไปนะครับว่าเราทำอย่างปลอดภัยหรือเปล่า สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ พี่หมอเอ หมออติวุฒิกับช่อง Doctor Ae Story เรื่องเล่าพี่หมอเอ หวังว่าสุขภาพเพศและชีวิตทางเพศของทุกคนกำลังไปได้สวยนะครับ รายการของเราเนี่ยก็ให้ความรู้เรื่องสุขภาพเพศมาโดยตลอดนะครับ ทั้งเรื่องของสุขภาพการรักษาและการดูแลต่างๆ วันนี้นะครับเราจะมาพลิกแนวนิดนึงนะครับ จะมาเล่าคดีต่อเนื่องจาก อี พี สองร้อยแปดสิบสอง ของตังมคพรในเวรชันสูตรนี่พี่หมอเอก็เป็นหนึ่งแฟนคลับของตังมคพรนะครับ มีคดีดังอันนึงนะครับ เป็นคดีของคนจีนชื่อว่าเจิ้นหาว ซึ่งเรียนอยู่ที่อังกฤษนะครับ และเป็นคดีซึ่งตอนนี้คือปิดคดีเรียบร้อยนะครับ ก็คือว่ามีการติดคุกกันไปแล้วนะครับ เจิ้นหาวเนี่ยเป็นคนจีนนะครับ ซึ่งไปเรียนระดับปริญญาเอกที่อังกฤษนะครับ แล้วก็เขามีพฤติกรรมทางเพศ คือรสนิยมอันหนึ่งเรียกว่า somnophilia คือการชอบคนที่นอนหลับหรือว่าหมดสตินะฮะ แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับ ปัญหาที่เขามีการล่อลวงเหยื่อก็คือหญิงสาวนะครับ โดยการใช้ dating application นะครับ หลายๆอย่าง ซึ่งจะเป็น dating application ของจีนนะครับ อย่างเช่นเรื่องของ WeChat หรือว่า Bumble นะฮะ แล้วก็จะมีการให้หญิงสาวเนี่ยมาหาเขาที่ห้อง แล้วก็มีการใช้ยาต่างๆ สุดท้ายก็มีการกระทำต่างๆเกิดขึ้นนะครับ มีความสัมพันธ์เกิดขึ้น ที่ผ่านมาก็ผ่านมาเป็นเดือนเป็นปี เขาก็เป็นคนคนหนึ่งซึ่งเรียนหนังสือเก่งมากนะครับ เรียนถึงปริญญาเอก รวมทั้งเป็นคนไฮโซ มีความหรูหราใส่แบรนด์เนม แล้วก็มีความหล่อ ซึ่งหลายๆคนก็ชอบนะฮะ หลังจากนั้นทุกอย่างก็เรียบร้อยดีไม่น่าจะเกิดปัญหาอะไร หลายๆคนก็ไม่กล้าที่จะมาเปิดเผยตัวตน จนมีคนมาเปิดเผย แล้วก็มีการฟ้องร้องเกิดขึ้น มีวันหนึ่งครับ ตำรวจเข้าไปจับ แล้วตำรวจพบว่ามีสารบางอย่างอยู่ เช่นเรื่องของยานอนหลับ รวมทั้งสารอันหนึ่งคือ จี เอช บี ก็คือ gamma butyric acid ครับ ตัวนี้เป็นตัวหลักอันหนึ่งนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็คือมีการมอมเมา หรือเราเรียกว่ายาเสียสาวนะครับ ทำให้เกิดการขาดสติ แล้วก็มีการหลับไปได้ และที่สำคัญก็พบเรื่องของการบันทึกคลิปวิดีโอต่างๆไว้ด้วย ทำให้เขาโดนจับและมีการทำโทษคือจำคุกตลอดชีวิต อันนี้ก็เป็นการเล่าสรุปเรื่องราวของคดีนี้ แต่รายละเอียดอาจจะลองกลับไปดูในตามมรรคพรได้นะครับ วันนี้พี่หมอเอจะมาวิเคราะห์เพิ่มเติมในเรื่องของ somnophilia คืออะไร เกิดจากอะไร และมีโอกาสไหมครับ ถ้ามีรสนิยมแบบนี้จะมีความสุขกับรสนิยมได้โดยที่ไม่กระทบต่อใคร และยอมดำเนินชีวิตเหล่านี้เกิดขึ้นได้ น่าสนใจไหมครับ ถ้าน่าสนใจอย่าลืมกดติดตามช่องพี่หมอเอด้วยนะครับ หรือติดตามพี่หมอเอได้ทุกช่องทางออนไลน์ตามที่ขึ้นมาตอนนี้นะครับคำว่า somnophilia น่ะจริงๆเป็นส่วนหนึ่งของ paraphilia ครับ somno เนี่ยแปลว่าการนอนหลับเช่น somnolence philia คือชอบ ชอบคนที่นอนหลับหรือว่าหมดสติอยู่ paraphilia เนี่ย para แปลว่าข้างๆ philia คือชอบ ชอบข้างๆความธรรมชาตินะครับ คือชอบนอกกรอบนั่นเอง เช่นปกติเนี่ยการที่มีความสัมพันธ์บางคนก็ชอบบางอย่างนะครับ เช่นคนสองคนอยู่ด้วยกัน อันนี้ชอบบางอย่าง เช่นอาจชอบอุจจาระปัสสาวะ ชอบสัตว์ ชอบเด็ก ชอบศพ หรือว่าชอบคนนอนหลับ ก็เป็นส่วนของ paraphilia บางครั้ง paraphilia เป็นเรื่องของรสนิยมครับ คือไม่ผิดปกติ หลักการคือหนึ่งครับ ห้ามมีผลกระทบกับใครนะครับ ต้องมีความยินยอม และตัวเองก็ต้องไม่ถูกกระทบ เช่น ตัวเองสามารถทำงานทำการได้ เรียนหนังสือหรือทำงานได้ ไม่มีผลเรื่องของการย้ำคิดย้ำทำต่อเรื่องนั้นอย่างเดียว ไม่ทุกข์ใจหรือว่าเศร้าใจรังเกียจตัวเอง อันนี้จะทำให้การปฏิบัติ paraphilia นั้นปลอดภัยนะครับ แต่คดีนี้ยากนิดนึงครับของเจิ้นห่าวเนี่ย somnophilia จะมีหนึ่งคนที่ต้องหลับด้วย เราจะมาดูกันว่ามีโอกาสไหมว่าคนที่หลับเนี่ยจะทำให้เกิดความปลอดภัยได้อย่างไรนะครับ เพราะถ้าเป็นกรณีอย่างอื่นเนี่ยอาจจะมีความยินยอมทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าหลับอยู่จะทำยังไงถึงยินยอมได้ ฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะมาดูกันว่าทำอย่างไร ถึงจะเป็น healthy practice หรือว่าการปฏิบัติเหล่านี้ปลอดภัยและไม่ถูกจับเหมือนเจิ้นห่าว เราจะต้องมาทำความเข้าใจกับภาวะเหล่านี้ก่อนนะครับว่าเกิดจากสาเหตุหรือปัจจัยใดๆบ้าง พี่หมอเอจะแบ่งเป็นสามปัจจัยนะครับ อันดับแรกคือปัจจัยทางด้านจิตใจ อันดับสองคือปัจจัยทางกาย และอันดับสามคือปัจจัยเรื่องของพัฒนาการและการเลี้ยงดูครับ อันดับแรกครับ ปัจจัยเรื่องของจิตใจ อันนี้คงเป็นปัจจัยหลักนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนเหล่านี้จะเป็นโรคจิตนะครับ แต่มีบางอย่างที่ทำให้เขาจิตใจเขาเนี่ยชอบแบบนั้น เช่นอย่างเรื่องของ somnophilia เนี่ยเขาจะชอบคนที่มีการหลับ คนที่จะไม่ปฏิเสธเขา ว่าบางครั้งอาจจะไม่ชอบบางอย่าง ขอปฏิเสธหน่อยนะ อันนี้เมื่อหลับปุ๊บเนี่ยก็จะเหมือนยอมทำตามเขาทุกอย่าง อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความชอบ ขณะเดียวกันเนี่ยตัวเขาจะรู้สึกว่าเขามีอำนาจเหนือกว่า คือมีความ dominate ครับ เช่นเขาอยากจะสัมผัสตรงไหน อยากจะดมกลิ่นตรงไหน เขาสามารถทำได้เลย เพราะอีกคนหนึ่งหลับอยู่ บางครั้งอาจจะเกี่ยวข้องกับโรคทางจิตเวชได้บ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บุคลิกภาพบางอย่างครับ เราเรียกว่า borderline personality ครับ เขาเรียกว่าบุคลิกภาพแบบก้ำกึ่ง ยกตัวอย่างเช่น บางครั้งอาจจะมีเรื่องของอารมณ์ที่แปรปรวนได้ง่าย เรียกง่ายว่าเป็นคนหุนหันพลันแล่นนะครับ อันนี้ก็เป็นบุคลิกอันหนึ่งซึ่งอาจจะพบได้ในเคสที่ ชอบ somnophilia นอกจากนั้นนะครับจากการวิจัยทางการแพทย์ยังพบว่า somnophilia เนี่ยสัมพันธ์กับโรคทางจิตเวชบางอย่าง เช่นเรื่องของโรคย้ำคิดย้ำทำครับ บางครั้งอาจจะไม่ถึงขนาดเป็นโรคก็ได้นะครับ มีบุคลิกที่ย้ำคิดย้ำทำนะครับ แล้วจึงค่อนข้างย้ำคิดไปถึงสิ่งเหล่านี้ เช่นอยากจะทำสิ่งเดิมซ้ำๆมาเรื่อยๆถัดมานะครับเราพบว่าบุคคลที่มี paraphilia หนึ่งอย่างเนี่ยอาจจะสัมพันธ์กับ paraphilia อย่างอื่นได้นะครับ เราพบว่า somnophilia เนี่ยอาจจะสัมพันธ์กับเรื่องของ voyeurism แล้วก็ necrophilia อันนี้เริ่มงงแล้วใช่ไหมครับ เพราะมีการใช้ศัพท์แพทย์เยอะเลย voyeurism แปลว่าถ้ำมองครับ บางครั้งเราอยากจะแอบมอง เช่นเจาะรูแอบมองบางคน อันนี้คือถ้าเขาหลับอยู่เนี่ยเราก็เหมือนได้มองโดยที่เขาไม่เต็มใจไงครับ ก็เหมือนกับเราไปแอบถ้ำมองคนอื่น หลักการเดียวกัน บางคนก็เลยใช้สิ่งเหล่านี้มาตอนที่เขาหลับอยู่ อันที่สองนะครับก็คือเรื่องของ necrophilia อันนี้คือกับศพครับ ตรงนี้ต้องมีความระมัดระวังอย่างหนึ่ง สมมติว่าถ้าเกิดเราเจอใน dating application นะครับ บางคนอาจจะบอกว่ามาหาฉันไหม แล้วคุณก็มาหลับให้ฉันเนี่ยมีความสัมพันธ์กับคุณ ต้องระวังบางคนเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมชอบให้เขามากไปกว่านั้นก็คือกลายเป็นศพแล้วก็ค่อยมีอะไรกันนะครับและตรงนี้ต้องมีความระมัดระวังอย่างหนึ่งในการที่ dating ตรงนี้ ถามว่าสิ่งเหล่านี้พบน้อยไหมนะครับ ถ้าเราไปศึกษาใน dating application บางอย่างเนี่ยจะมีคนโพสต์เลยนะครับว่ามีความชอบ somnophilia เช่น มาหาฉันเถอะ ฉันจะทำให้คุณหลับ แล้วคุณก็จะมีความสุข แล้วฉันก็จะมีความสุข จริงๆแล้วเราเจอสิ่งเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบันนี้ครับ เพราะมีปัจจัยอย่างอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยครับ ปัจจัยที่สองคือปัจจัยทางกายหรือทางชีวภาพ เกี่ยวข้องกับสารสื่อประสาทต่างๆครับ บางครั้งสารสื่อประสาทต่างๆ อาจจะมีความแปรปรวนและทำให้เกิด impulse control เนี่ยมีความผิดปกติไป เช่น เราควบคุมยับยั้งชั่งใจไม่ได้ เพราะสารสื่อประสาทเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปได้ อันนี้ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของฮอร์โมนด้วยนะครับ บางครั้งฮอร์โมนบางอย่างเนี่ยไม่สมดุล เช่นฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนทำให้แรงขับเคลื่อนเรื่องเพศเนี่ยมันมากกว่าปกติได้ บางครั้งถ้าเราเจอผู้รับบริการหรือผู้ป่วยมาปรึกษาตรงนี้พี่หมอเอก็ต้องมีการเจาะเลือดหาระดับของฮอร์โมน หรือศึกษาเรื่องของสารสื่อประสาทในคนคนนั้นด้วยเช่นกัน เพื่อทำการบำบัดให้เขาปลอดภัยและมีความเป็นปกติมากที่สุดครับ และสุดท้ายปัจจัยที่สามมีความสำคัญมากครับ คือปัจจัยการเลี้ยงดูและสิ่งแวดล้อมครับ เราพบว่าพัฒนาการมีความสำคัญ ถ้าใครรู้จักซิมันฟรอยด์นะครับที่เขาพูดถึงเรื่องของจิตวิเคราะห์ psychoanalysis ใช่ไหมครับ เรื่องการเลี้ยงดูตั้งแต่เด็ก พฤติกรรมในเรื่องของ oral phase genital phase anal phase บางคนอาจจะพอจำได้ครับ ตรงนี้ก็เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมในวัยโต บางอย่างอาจจะเกิดสิ่งเร้าเมื่อเห็นคนนอนหลับ แล้วกลายเป็นการกระตุ้นตัวเองให้เกิดขึ้น เราเรียกว่าการเรียนรู้อย่างมีเงื่อนไข condition learning ครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาอาจจะชอบสิ่งเหล่านี้โดยที่ไม่รู้ตัว เพราะมีพฤติกรรมบางอย่างเกิดขึ้นทำให้เขาเกิดการเรียนรู้ และในปัจจุบันเรามีเรื่องของสื่อต่างๆมามากมาย เช่นเรื่องของหนัง ซึ่งมี ความหลากหลายในเรื่องของรสนิยม ความหลากหลายของรสนิยมแบบนี้ก็มีเกิดขึ้น เราดูซ้ำไปซ้ำมาจนรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดา เป็นสิ่งที่เราต้องทำได้ ประกอบกับเราเรียนรู้มาก่อน แล้วเรารู้สึกว่าอ๋อเป็นสิ่งที่เราน่าทำนั่นเองนะครับฉะนั้นตรงนี้เรื่องของพัฒนาการและการเรียนรู้ก็เป็นปัจจัยหลักอีกอย่างหนึ่งในปัจจุบันทำให้เราพบว่ามีคนที่ชอบแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆมากกว่าที่เราคิดครับ เอาละครับ ตอนนี้มาถึงไฮไลท์ของเราในวันนี้แล้วนะครับว่าเราจะทำอย่างไรถ้าเรามีรสนิยมแบบนี้แล้วทำให้ปลอดภัยที่สุด ขอเสนออยู่ สาม หลักการครับ พี่หมอเอ๊ขอบอกว่า สาม ความนะครับ หนึ่ง ความยินยอม ความมีสติ ความปลอดภัย ข้อแรกครับ ความยินยอม แปลว่าทั้งสองคนเนี่ยจะต้องคุยกันว่าคนหนึ่งหลับและคนหนึ่งปฏิบัติภารกิจ แต่อย่างเคสของเจิ้นห่าวเนี่ยคนหนึ่งคือถูกล่อลวงมา อันนี้คือขัดความยินยอมเขาถึงผิดกฎหมายนั่นเอง ฉะนั้นถ้าอยากทำให้ถูกต้องและปลอดภัย จะต้องมีการคุยกันทั้งคู่นะครับว่ามีการยินยอมพร้อมกันทั้งสองคน พอมาข้อสองคือความมีสติ ตรงนี้ยากนิดนึงแล้วครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนหนึ่งต้องหลับและจะมีสติได้อย่างไรนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามาปุ๊บเนี่ยก็ต้องปราศจากของมึนเมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ จี เอช บี หรือว่ายาวนอนหลับต่างๆ และจะปลอดภัยกับผู้ทำและผู้ถูกกระทำด้วยนะครับ เพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่ามีการใช้ของเหล่านี้ ศาลจะตัดสินเลยนะครับว่าเป็นการกระทำชำเราได้ เพราะเนื่องจากว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถที่จะหลบหลีกหรือหลีกหนีได้ เนื่องจากถูกของมึนเมาอยู่ ฉะนั้นเนี่ยจะต้องไม่มีการใช้สารเหล่านั้น แล้วทำอย่างไรจะหลับได้โดยที่ไม่ต้องใช้สารนะครับ คำแนะนำคือ role play ก็คือการแสดงบทบาทสมมุตินั่นเอง คนนึงเนี่ยยินยอมกันและเป็นคนที่หลับแบบเหมือนไม่มีสติ แต่จริงๆคือไม่ได้หลับจริง อีกคนนึงก็ปฏิบัติภารกิจได้เลย แต่ขณะเดียวกันถ้าเขาทำอะไรเนี่ย คนฝ่ายยินยอมเนี่ยก็สามารถที่จะนอนหลับไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องมีปฏิกิริยากับเขานะครับ เพราะเราถือว่าเราหลับจริงอยู่นะครับ ถ้าเรามีปฏิกิริยากับเขาตอบสนองเขาเรื่อยๆ ตามอารมณ์เขาเนี่ยก็แสดงว่าเราไม่ได้หลับจริงนะครับ เพราะฉะนั้น role play จะต้องมีความเสมือนจริงด้วย เราจึงจะมีความสุขกันทั้งสองฝ่ายได้ โดยที่เรามีความยินยอมและยังมีสติอยู่ ขณะเดียวกันถ้าเกิดอะไรที่เกินเลยเนี่ย เรายังมีสติอยู่ เราค่อยมีสวิตช์นะครับ ปลดความยินยอมนั้นเกิดขึ้น เพราะการยินยอมสามารถเปลี่ยนแปลงและแก้ไขได้ตลอดเวลาครับ ข้อสามนะครับคือความปลอดภัย นั่นหมายความว่าถ้าทำสองข้อแรกแล้วความปลอดภัยก็จะเกิดขึ้น เพราะว่าการกระทำเกินเลยที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือการติดต่อทางโรคต่างๆ ก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะเราจะรู้และมีการระแวดระวังตัวเราได้ถูกต้อง และตอนนี้ก็จะปลอดภัยในเรื่องของร่างกาย ทรัพย์สิน เรื่องของโรคติดต่อ และรวมทางเรื่องของกฎหมายด้วยครับ นอกจากนี้นะครับ การปฏิบัติเหล่านี้จะต้องไม่ abuse คือจะต้องไม่ไปทางที่ไม่เหมาะสม เราจะรู้ได้อย่างไรเมื่อเราเสร็จภารกิจแล้วเรามาประเมินตัวเองนะครับว่าพึงพอใจกันทั้งสองฝ่ายหรือเปล่า ทั้งฝ่ายทำแล้วก็ฝ่ายถูกกระทำ แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าผิดไม่ควรทำหลังจากนั้นเราจะโทษตัวเอง และอนาคตก็ทำใหม่เป็นการ set up ขึ้นใหม่ อันนี้เรียกว่า abuse แต่ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเรารู้สึกว่ามีความสุขใจแล้วได้พูดคุยกัน หรืออาจจะมี after care มีการปลอบใจกัน หรือว่าคุยกันว่าโอเค เรามีความสุขใจข้างหน้าทำกันใหม่แล้วเซตบทบาททำ role play อย่างเงี้ยก็สามารถทำได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับ ตรงนี้เนี่ยพี่หมอเอก็รวมถึง paraphilia อย่างอื่นด้วย ถ้าใครมีพฤติกรรมและชอบแบบนั้น ให้ทุกคนลองดูตัวเองในแต่ละอย่างว่าชอบอะไรและอยู่ในเกณฑ์เหล่านี้หรือเปล่านะครับ ก็คือมีความยินยอม มีความปลอดภัยและมีสตินะครับทั้งนี้นะครับเป็นเรื่องของความชอบของแต่ละบุคคล มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ ซึ่งพี่หมอเอมั่นใจว่าคลิปนี้มีบางคนชอบนะครับอยากฟังจนจบคลิป บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่อยากฟังปัดทิ้งเลย เช่นเดียวกับคนที่ชอบแบบนี้นะครับ แล้วมีคนที่ไม่ชอบและเกิดความไม่สบายใจกับตัวเองหรือกับคนอื่นเนี่ยให้ปรึกษาแพทย์นะครับ มีแพทย์สาขาหนึ่งดูแลท่านอยู่ครับ คือแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ทางเพศ ซึ่งพี่หมอเอก็ทำอยู่ที่ศูนย์สุขภาพเพศกรุงเทพ Bangkok Sexual Health Center เดี๋ยวจะขึ้น contact ไว้ตรงนี้นะครับ ท่านที่มีปัญหาไม่สบายใจนะคะว่าตัวเองจะเข้าข่าย paraphilia แล้วรู้สึกทุกข์ใจกับสิ่งเหล่านั้น หรือบังเอิญลูกหลานหรือคนใกล้ชิดมีพฤติกรรมที่มีความสงสัยมีความคล้ายๆกัน เข้ามาปรึกษาได้ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าหมอจะต่อว่าหรือว่าตีตรา เราใช้หลักการของการเปิดใจและไม่ตัดสินครับ เพราะทุกคนมีความชอบคนละแบบได้ ฉะนั้นเราจะมาพูดกันว่าทำอย่างไรถึงจะช่วยเหลือท่านได้ หลายคนที่มาปรึกษานะครับก็กลับไปใช้ชีวิตมีความสุขกับรสนิยมเหล่านั้นได้อย่างสบายๆและไม่ทุกข์ใจและปลอดภัย บางคนก็อาจจะให้พี่หมอเอดูแล เช่นการทำ therapy นะครับแก้ไข แล้วก็จะมีกระบวนการนะครับ เช่น มีการใช้ยา หรือมีการทำจิตบำบัด หรือบางครั้งก็มีการปรับความคิดและพฤติกรรม ซึ่งเรียกว่า ซี บี ที เพราะบางคนก็มีผลกระทบเยอะครับ เช่นต่อหน้าที่การงาน ต่อตัวเอง มีความทุกข์ใจ แล้วก็มีความเศร้าใจอย่างนี้เป็นต้นครับ ก่อนจบคลิปนะครับ พี่หมอเอจะลองยกตัวอย่าง paraphilia อื่นๆนะครับ ที่อาจจะยังไม่ได้พูดถึงตั้งแต่ตอนแรกนะครับ บางอย่างมีผลทางกฎหมายโดยตรงต้องระมัดระวัง เช่นชอบเด็ก อันนี้ผิดกฎหมายเพราะเด็กต่ำกว่าเกณฑ์ ชอบศพผิดกฎหมายแน่นอนครับ ถ้าชอบบางอย่างไม่เป็นไรนะครับ อย่างเช่นชอบอาหาร แต่บางอย่างเช่นชอบกางเกงในชอบผมเนี่ยอาจจะผิดกฎหมายในรูปแบบอื่น เช่นไปขโมยกางเกงใน ไปบังคับคนอื่นตัดผมนั้นตรงนี้เราต้องมาดูในแต่ละรายไปนะครับว่าเราทำอย่างปลอดภัยหรือเปล่า เช่นถ้าเกิดของกางเกงในเขาแล้วเอามาดม หรือว่าผมเนี่ยไปขอเขามาอันนี้ก็คงไม่ผิด แต่ถ้าเกิดว่าไปขโมยหรือว่าแอบไปบังคับเขาก็มีความผิดกฎหมายในเรื่องนี้นั่นเอง ฉะนั้นอันที่หนึ่งคือต้องระวังเรื่องของข้อกฎหมาย อันที่สองนะครับเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นี่ฝากไปด้วยครับ เช่นชอบเลือด อันนี้ก็เป็นการสัมผัสเลือดซึ่งเป็นสารคัดหลั่งซึ่งมีเชื้ออยู่ปริมาณมาก เช่น เอช ไอ วี แล้วก็ไวรัสตับอักเสบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตับ ซี หรือว่าตับ บี อย่างนี้เป็นต้นครับ นอกจากนั้นในแง่ชอบอุจจาระปัสสาวะก็อาจจะเป็นการปนเปื้อนเชื้อจากอุจจาระได้ เพราะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ สุขภาพด้วยเช่นกันครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ไว้นะครับ และขอให้ทุกคนมีความสุขในวิถีทางเพศของตัวเองนะครับ กลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ